ค่ะ สวัสดีนะคะ ช่องอ้อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็มีหวยของคุณพิธามาฝากนะคะ คุณพิธาซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ ซื้อลอตเตอรี่ใบนี้นะคะ ซูมมาให้ดูแล้ว คุณพิธาซื้อ ห้าหกเจ็ด สามสี่สาม นะคะ แล้วก็ เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะคะ ก็วันนี้ยังพอหาซื้อได้นะคะ สามสี่สี่สาม ท้ายเลขท้ายสองตัวนะคะ ก็ ใครจะซื้อตามคุณพิธาก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ขอให้คุณพิธาให้เฮงๆปังๆอีกนะคะ ค่ะแล้วเราก็มาสรุปเลขเด็ดกันนะคะ งวดนี้ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของดิฉันนะคะ งวดนี้ดิฉันคิดว่าน่าจะมี เก้าหนึ่ง หนึ่งแปด แปดแปด สองแปด แล้วก็สี่หนึ่งนะคะ ถ้า ใครชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ